ผมอยากให้องค์กรของเรานั้นเป็นที่รู้จักในวงกว้าง อยากให้ผู้คนและคู่ค้าทางธุรกิจได้รู้จักสินค้าและสิ่งดีๆของบริษัทเรา รวมทั้งสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร ใครมีวิธีดีๆบ้างไหม ผมพอมีวิธีอยู่ครับ ว่ามาได้เลย เราจะนำเสนอสินค้าและสิ่งดีๆขององค์กรเราผ่านทางสื่อวัฒนธรรมอย่างละมุนละม่อม เผยแพร่สอดแทรกเข้าไปในสื่อทั้งหลายที่ผู้คนเข้าถึงได้ง่ายในชีวิตประจำวันแบบไม่ยัดเยียด แต่ให้แทรกซึมเข้าไปในความคิดของผู้คน หรือกลายเป็นที่พูดถึงในวงกว้างอย่างเป็นธรรมชาติได้ ผ่านทางดนตรี กีฬางานศิลปะ ภาพยนตร์ละคร หรือสื่อทางวัฒนธรรมอื่นๆ ซึ่งรวมๆแล้วผมขอเรียกวิธีนี้ ว่า soft power นั่นเป็นวิธีที่ผมกำหนดพูดถึงและย้ำเตือนอยู่ตลอดอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง คือผมเห็นด้วยกับวิธีที่คุณนำเสนอมานะ แต่ติดอยู่อย่างเดียว ท่านติดตรงไหนครับ ติดตรงที่ผมไม่ได้เรียกไอ้วิธีที่คุณพูดมาว่าซอฟท์พาวเวอร์อะไรนั่น แล้วท่านเรียกว่าอะไรครับ ผมเรียกว่าซอฟท์แวร์ กะหล่ำดอกให้เสียงภาษาไทย